สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราก็มาดูผักของเรานะคะ ผักแปลงนี้รู้สึกว่าจะอยู่กับดินที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เรายังไม่ได้บำรุงเขา นี่ค่ะ อันนี้คือเรดปัตตาเวียค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสลัดแก้ว อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่อะไรเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเพิ่งจะ คือแบบว่ามันอยู่ใน ถาดเพาะ นานเราก็เลยกลัวว่ามันจะ ไม่มีที่จะลงเราก็เลยรีบ กลัวว่ามันจะโตก่อน สลัดถ้าเขาโตมากมันก็จะขมค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องรีบลงก่อน จะ เขี่ยดินก่อน ส่วนอันนี้ว่าจะเอาออก อันนี้คือหวานบ้านค่ะเพื่อนๆ เขาเกิดผิดที่ไปหน่อย เรามาสลัดมาไว้ที่หลังเขา นี่ค่ะ อันนี้คือหวานบ้าน ก็จะย้ายเขาไป ไว้ริมรั้วดีกว่า หวานบ้านหน้าฝนก็จะได้กินเนาะ หน้าฝนเขาก็จะ แตกยอด หวานบ้านเขาชอบหน้าฝนค่ะเพื่อนๆ เรา ส่วนหน้าหนาวเขาไม่ค่อยแตกยอดดีเท่าไหร่ เขาชอบไนโตรเจนในหน้าฝน เพราะว่าในน้ำฝนมีไนโตรเจนเยอะ หน้าร้อนลดลงไป ชุ่มก็ไม่ค่อยชอบนะคะ เหี่ยว จะเอาไปไว้ใน ตรงไหนดี ที่เราก็ไม่มีเยอะ นะคะ เรดปัตตาเวียแดดดี แดงดีมากเลย <laughs> ดู แดงดีดี จะเอาดินดำๆมากลบข้างบนแล้วก็จะเอาเนี่ย มันเป็นที่มันมีหินเยอะเลย แต่ก่อนมันเป็น กองหินไง กองหิน นี่ค่ะ หินกรวดเนี่ย มันก็เลยแข็ง แล้วก็เลย จะคุยๆออก ให้มันมีที่พอที่จะเอาดินแบบปกข้างหน้า เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น อะไรนะโกโก้ค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ได้บำรุง อันนี้ก็ต้องเอาดินมากลบข้างบนอีกที ค่ะ ต้องคุยเอา ก้อนกรวดออกก่อน นี่ เดี๋ยวพาชมสวนรอบๆก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศเพิ่งจะลง เอามาลงในตะกร้าเนี่ย ตะกร้าแบบนี้20 บาทเนี่ย แต่ก่อนปลูกข่าไว้ในนี้ เอาข่าออกก็เลยเอามะเขือเทศลงค่ะเพื่อนๆ นะคะ ประหยัดเนื้อที่ไปอีกแบบ อันนี้ก็จะเป็นล้อยาง10 ล้อที่เปลี่ยนถ่ายออก แล้วก็เอามาปลูกกระท้อนค่ะเพื่อนๆ แต่พอดีมีมะละกอขึ้นมาด้วย ก็เลย ไม่ต้องเอาออก อันนี้ต้นแอปเปิลเขียวค่ะเพื่อนๆ กินลูกแอปเปิลเห็น เมล็ดเขามันเต่งๆดีเนาะ เอามาหยอดลง งอกจริงๆด้วยนี่ ว่าจะปลูก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ อยู่หน้าบ้านเนี่ย ลูกค้า จะซื้อไปหมดแล้วยังไม่ได้ปลูกเลยเนี่ย ต้นละ5 บาทนะคะเพื่อนดาวเรืองเนี่ยค่ะ เขาก็จะซื้อเราก็เลยเอามาซ่อนไว้หลังบ้านดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าซื้อไปหมดไม่ได้ลง อันนี้ก็จะเป็นเคลค่ะ เคล รุ่นนี้เรายังไม่ได้ย้าย ส่วนพวกเพื่อนๆเขาเราขายไปหมดแล้วค่ะ ขายต้นเล็กๆไปแล้ว เหลืออยู่นี่ก็จะมาเปลี่ยนถ่าย กระถางย้ายบ้านให้เขาค่ะ เพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วค่ะ ถั่วปลูกในกระถาง เราชอบปลูกถั่วในกระถางเนาะ ดูสายพันธุ์นี้เขาจะโอเคไหม ลองโก ถั่วเม็ดสีดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นขาวปีว่าจะเก็บแล้วนะคะเนี่ย วันนี้จะเก็บไปกินแล้ว นะคะ ขาวปลีเขาห่อแล้วค่ะ วันนี้จะไปต้มจืด แล้วก็เลยถ่ายคลิปก่อน ลืมเอามีดมา เดี๋ยว แกะเขาออก ขาวปีปลูกในกระถางดูรากเขา <laughs> รากเขายาวมากเลย นะปลูกในกระถาง เดี๋ยวเราเก็บ ใหญ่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 ไม่ได้เอามีดมา กอใหญ่เนาะ เดี๋ยวเอามีดมาตัดตรงนี้ชิด เดี๋ยว เราค่อยเก็บ อันนี้วันนี้ว่าจะลงผักชีลาว อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย น่าจะเป็นผักกาดเกาหลี ลูกสาวไปเที่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เขาซื้อมาเรา ปลูกแล้ว จำไม่ได้ ว่ามันต้นแบบไหน แล้วจะมาลงอีก อันนี้เราเก็บแตงไปด้วยดีกว่า ดู แตงขาวค่ะเพื่อนๆ นี่ อุ้ยแตงขาวแต่มือดำ นะ โห ลูกแรกก็โตได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แตงขาวลูกเบ้อเลย นี่ค่ะ <laughs> ตายแล้ว เอาออกก่อนเนาะ ตายแล้ว น่ารักมากตะมุตะมิ เก็บลูกแรกลูกสองเขาออกก่อนเนาะเพื่อนๆ เขาจะได้นั่นนะคะ เก็บลูกแรกลูกสองเขาออกก่อน เขาจะได้โตเต็มที่ไม่ต้องมีอะไรรั้งเขาไว้ นี่ค่ะ นี่ไง กำลังงาม ก็มายึดกับสตออีกแล้ว เราโน้มกิ่งเขากลับมา เดี๋ยว เขาชอบสตอมาก ด้ามจอบ ปักหลักให้ไม่ยอมขึ้น ก็ยอดหักหมด ต้องเอาเชือกมามัด นี่ก็จะเป็นสะระแหน่ต้นค่ะเพื่อนๆสะระแหน่เนี่ย เปปเปอร์มินต์เนี่ยหอมมากเลย ปลูกง่ายเลย ปลูกง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยสะระแหน่หอมดีด้วย กินกับลาบน้ำตกอร่อยมาก นี่ค่ะ จะพาชมรอบสวน อันนี้พริก โอ้ยแมงลักงอกแล้ว ใบแมงลักนู่น ปวยเล้ง เอ้ย ปวยเล้งก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา มองเห็นประปราย นี่คือปวยเล้ง นี่ค่ะเพื่อนๆ รอลุ้น รอลุ้น ถ้าปลูกหน้าร้อนไม่ขึ้นเลย ปวยเล้ง อันนี้ก็อุ๊ยตายแล้ว อะไรมากินของเรา เป็นรูพรุนเลย <laughs> โอ้โห ตายแล้ว หมัดผัก เป็นรูสวยมากเลย โอ้โห ผักกวางตุ้ง ทำไมเป็นลายอย่างนี้ ตายแล้ว เดี๋ยววันนี้ต้องผสมเหล้าใบยาสูบ นี่ก็หอมญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไว้หลังบ้าน หอมญี่ปุ่น หน้าบ้านก็มีเยอะ นี่ค่ะ เราต้องแกะไอเนี่ยข้างล่างเขาออก ก็จะได้โตเร็วๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้กระเทียม กระเทียมก็ไม่ได้บูรณะ ไม่เป็นไร กระเทียมเรามีเยอะ อันนี้ผักชีงามงามดู ใครฉีดน้ำแรงมากเลย ล้มระเนระนาด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตา เราเก็บถั่วลันเตา ไปผัดดีกว่า นะคะ ถั่วลันเตากำลังเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ เยอะเลย กำลังมีดอกเยอะเลย เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ อุ๊ยตาย นี่ก็จะเป็นแตง เมลอนของเรา แขนงข้างล่างเราต้องเอาออก เขาจะได้โตเร็วๆ ค่ะ อย่าไปเสียดาย ค่ะ เอาออกไปเลย ใบออกด้วย ใบออก กำลังเริ่มจะมีดอก กำลังเริ่มจะมีดอกเยอะ นี่แตงเมลอนของเรา นี่ค่ะ จะได้กินไหมนะ เราเคยปลูก คือเราได้กินหวานฉ่ำเลย อุ้ยตาย ใครมาทำยอดเราหัก โอ้ย ยอดหักแล้วจบเลยนะเนี่ย โอ้ ยอดหักไปยอดหนึ่งแล้ว เสียดายมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสวิตช์ชาร์จ เราเพิ่งจะย้ายเขาลงกระถาง ออก ไม่ใช่ ออกจากกระถางแล้วก็ลงนี่ เพราะว่ากระถางเขาเล็กไป เราก็เลยย้ายเขามาไว้ตรงนี้ ค่ะ ก็เป็นกะหล่ำดอก โอ้ วันนี้คลิปยาวไป เดี๋ยวขอตัวไป
ย้ายน้ำมันบ่ได้
ปลูกผักก่อนนะคะเพื่อนๆ เย็นแล้วมืดแล้ว วันนี้สวัสดีค่ะ